69,000ประกันท้องให้ใกล้คลอดครับพี่น้อง แถมเปลี่ยนเข้าให้พร้อม
ค่ะ
โอ้หาไสบ่ได้ได้แนวนี้เนาะ
ค่ะส่งฟรีอีก100 กิโลค่ะ
ส่งฟรี100 โล โทรมาต่อได้เบิดมือนะครับ
ค่ะโทรต่อได้เบิดมือค่ะ
สูง145บวกลบครับพี่น้อง แม่ท้องคือกัน
แม่ท้องค่ะนมไข่ล่ะลงนุ่มลงแล้ว
จักบาทแล้วมี
39,000 บาทต่อรองได้ค่ะ
ประกันท้อง
ประกันท้องค่ะส่งฟรี100 กิโลคือกัน
สวัสดีครับพี่น้องจูเลเดอร์ by หัวดงซิตี้ครับช่องของคลิปการเกษตรสาระดีๆฝากพี่ตอนน้อง ซื้อกลางการซื้อขายงัวควายครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากรมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลแห่งงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้อง มาเบิ่งงัวงามๆครับท่ามกลางแสงแดดเลยมื้อนี้หมานแห้งเนาะเฮาเนาะ
ค่ะ <chuckles>
ขี้ฟ้าดีครับอยู่กับน้องนิดคนเก่าสวัสดีครับน้องนิด
สวัสดีค่ะ
น้องนิดคนเก่านะครับคนเก่าคนเดิมคนผู้งามๆนี่เลยพี่น้องนะครับพิกัดบ้านนาแต้ตำบลนาแต้อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญมื้อนี้น้องนิดสิเปิดทั้งหมด2แม่
<chuckles> สองแม่ค่ะแม่ประกันม่านค่ะ
ประกันมาทั้งสองแม่เลย
ค่ะแม่ประกันม่านสิออกละค่ะ
สิออกพร้อม
ค่ะสิออกทั้งสองตัวแล้ว
โอ้ สิออกทั้งสองโตเลยครับพี่น้องราคาสิเป็นแนวเดี๋ยวบ่าวจูนสิพาพี่พาน้องเบิ่งครับ พี่น้องเขามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้เป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องไอ้ที่ห้นบ่แม่นหยังได้พี่น้องมื้อเช้าเพิ่งให้หมอ
หมอมาตรวจท้องค่ะ
มาตรวจท้องนะครับเพิ่นเห็นบ่าวจูนย่างมาเพิ่นก็คิดว่าเป็นหมอ <laughs> แฮงถือกล้องขึ้นบานนี่ห้นครับพี่น้องบางหันยังยืนเซยเตเวอร์อยู่นะครับ
<chuckles> ค่ะ เมื่อหันหนูจูงมาหนูหวบมาสองตัวยังย่างเสยอยู่
หัวมาสองตัวเลย
ค่ะ
ย่างเซยเตเวอร์อยู่แต่ว่างัวหูนะครับงัวหูงัวหยังซื่อๆพี่น้องเป็นแบบเป็นย่านหมอเนาะเป็นย่านหมอเศร้านะครับเนาะแม่นี่เปิดจักบาทนี่
ค่ะ 69,000
69,000
ค่ะ69,000 บาทต่อรองได้ค่ะ
ประกันท้องพร้อม
ประกันท้องค่ะประกันทกถอน15 มื้อ
ประกันท้องจักเดือน
ประกันท้อง ก็พอนี่ค่ะ
ใกล้คลอด
ใกล้จะคลอดแล้วค่ะวันที่14นี่ก็คลอด
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องพอใส่ก็พอกาเลส KF68 ครับกำหนดคลอดคือ14พฤศจิกายนนี้พี่น้องมีใบมีหลอดถูกต้องกาเลส68ลูกตัวที่2อยู่บ่
ลูกตัวสองในท้องค่ะ
ลูกตัว2ในทอง 69,000 บาทเป็นบามันลูกผสมไทยใหญ่เนาะ
ค่ะ
ตีเป็นไทยใหญ่เลยครับพี่น้องหู
หู
งามครับคลิปหูดำขวัญอยู่มองนั่งทับตะนอกตรงกลางขาหนาสูงประมาณ143 44 ประมาณนั้นเนาะ
ค่ะประมาณนี้แหละค่ะ
ประมาณนั้น
45บวกลบเหรอค่ะ
45บวกลบครับแข้งขาถือว่าใหญ่สมส่วนเลยพี่น้องชีดบางดีครับหน้าสวย เขางามเครื่องดำโค่นหางกลมนมซีบอมีติงครับแล้วก็เปลี่ยนเข้าให้พี่ให้น้องเรียบร้อยแล้ว
ค่ะเปลี่ยนเรียบร้อยค่ะ
โอ้สุดยอดเป็นอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของน้องนิดเลยเด้พี่น้องได้งัวมาบ่ว่าสิจังได้ก็ตามคือเปลี่ยนเข้าให้ทุกตัว
ค่ะ ค่ะจังบ่ยากพี่ยากน้องตัวค่ะ
โอ้ย สุดยอด
เพิ่นเอาไปก็เพิ่นได้ไปจูงลามโลดบ่ต้องไปเปลี่ยนยาก
โอ้ดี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 
<chuckles> จูงเลี้ยงโลด
โอ้ 69,000ประกันทองให้ใกล้คลอดครับพี่น้องแถมเปลี่ยนเข้าให้พร้อม
ค่ะ
โอ้หาใส่บ่ได้ได้แนวนี้เนาะ
ค่ะส่งฟรีอีก100 กิโลค่ะ
ส่งฟรี100 โล โทรมาต่อได้เบิดมือนะครับ
ค่ะโทรต่อได้เบิดมือค่ะ
สูง145บวกลบครับพี่น้อง แดงองค์ตรงเลยครับสำหรับงัวแม่สาวนี่ครับชีดบางดี คอขางาม เล็บงามครับพ่วงหางเง่าเครื่องดำเบียงขวาเบียงขวาที่ลูกตัวแม่พี่น้อง <laughs>
<laughs>
จะเอาสูตรมาได้ใส่แต่บ่าวจูนบอกไปทั่วทิพย์ตัวเดียนนะครับหน้าสวยบ่มีหม่องแป้วเลยเนาะ
ค่ะ
โอ้แดงองค์ตรงครับพี่น้อง 69,000 บาทราคาห้องประกันทบประกันถอน15มื้อ
ค่ะ15 มื้อค่ะ
15มื้อนะครับเนาะ บ่แม่นพี่น้องประกัน15มื้อคือบางที่ งัวเพิ่นอาจสิแบบว่าเอาไปอยู่โดนๆเนาะ
ค่ะ
บางที่เลี้ยงไปเลี้ยงมาอาหารบ่ฮอดบางที่พี่น้องบ่มีเวลาเลี้ยงเต็มที่นะครับ
ค่ะ
เพิ่นก็อาจสิออกลูกแล้วเนาะถ้าเพิ่นออกลูกแล้วเพิ่นก็สิแบบว่าขาดสารอาหาร
ค่ะ แม่นค่ะ
มันเป็นอีกสาเหตุหนึ่งของงัวขาทกขาถอนแม่นบ่
ค่ะ
นะครับก็ถือว่าประกันให้จังได๋ก็ประกันให้คือเก่า
จั่งใดก็ประกันค่ะ
ประกันให้คือเก่าบ่มีหยังแน่นอนครับ เรื่องทกเรื่องถอนบ่มีนะครับแต่ว่าตอนนี้มีลูกแน่นอน
ค่ะมีลูกแน่นอนค่ะตรวจท้องเรียบร้อยค่ะ
ตัวท้องเรียบร้อยได้ครับเพิ่นเห็นบ่ว่าตัวผู้ตัวแม่ในท้อง
ค่ะ อันตัวผู้ตัวแม่นี่บ่ประกันค่ะย้านได้ตัวแม่อยู่ค่ะหนูว่า
<laughs> บ่ประกัน ยันเดี๋ยวตัวแม่อยู่เนาะนะครับเพราะว่าเพิ่นแบบบ่ดื้อเนาะ
แม่นค่ะ บ่ดื้อค่ะบ่นี่นะ
บ่ดื้อ บ่ดื้อบ่หยังพี่น้องถ้าได้ตัวผู้พี่น้องสังเกตง่ายเลยออกมานี่หัวเพิ่นสิเป็นขาวๆเป็นโพนๆเพราะว่าเพิ่นสิดูดขี้ดิน
ค่ะ
<laughs> แต่ว่านี่มักสวยมักงามกับพี่น้องแดงองค์ตรงครับลูกผสมบามันไทยไงงามๆเลยครับแข้งขาถือว่าสมส่วนเลยนะครับพี่น้องพ่วงหางยาวอีกประมาณคืบหนึ่งหอกผืนนะครับเรียบงามพี่น้องใส่ได้ใส่ได้ครับแดงองค์ตรงเลยขวัญอยู่หมองนางทับนะครับใส่ได้อีหลีได้พี่น้องว่าแม่นดีที่ว่างามครับพี่น้องท่านได้สนใจ 69,000 บาท คือราคาห้องเนาะ
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
ราคา ต่อรองได้พร้อมครับตาดำอายไลเนอร์เขียนมาเต็มครับคลิปหูดำโบเต็มพิกัดใส่กระพอกาเลต KF68 ครับพี่น้องโอ้งามนะครับพี่น้องมักนำ น้องนิดกะฝ้าวโทรมานะครับส่งให้ฟรี100 กิโลอ้าวเดี๋ยวเบิ่งท้องเพิ่นนิดนึงชิดบางกระชับนะครับแข้งขาถือว่าดีพี่น้องโอ้ใส่ได้ใส่ได้นะครับพี่น้องมักนำบอนี่ถ่ายเพิ่นเป็นแบบนี้นะครับโคนหางกลมเครื่องดำเบียงขวานะครับเครื่องงามพร้อมใส่ได้นะครับเนี่ยผัดว่าเบียงขวาผัดว่าเบียงซ้ายได้หวาน <laughs> โอ้ยจะไม่เฮ็ดใส่กันคักนมซีนี่บ่มีทิ้งได้พี่น้องเด้อนะครับพ่วงหางยาวนะครับหางบ่ดอก หางบ่ขาดพ่วงหางงามนะครับเห็นบ่บ้านที่นี่ผัดเศร้าอันนั้น เศร้ายานแล้วกินยาเสย
ค่ะกินหญ้ากินหญ้าดีดีค่ะ
โอ้ เล่มดีปากเปเนาะ
ค่ะปากใหญ่กินหญ้าเก่ง
ปากใหญ่ ปากใหญ่กินยากินครับพี่น้องสุดยอดนะครับนี่พี่น้องโอ้งามเด้ลำโตดีเลยพี่น้องใส่ก็พอกาเลต KA68 โค่นหางเพิ่นก็ถือว่าจับสูงเนาะ
ค่ะ
โอ้เรียบร้อยเลยครับ68 KF พอกาเลต 69,000 บาทประกันทองนี่คือตัวที่1นะครับอ่านตัวที่2ผ่านพี่น้องบ่าวจูนกับ
ค่ะ
พยายามบอกเร็วๆเด้อพี่น้องช่วงนี้เพราะว่า เที่ยงเป๊ะเลยครับตอนนี้บ่าวจูนครับแดดอยู่ตรงกลางหัวพอดีฮ้อนบือเสื้อแขนยาวก็บ่ได้ใส่มา
ฮ้อนแล้วค่ะ
แถมขาเจ้าของก็บ่ดีพอมื้อวานไปขนเฟียงนะครับ ตกหลุมพี่น้องโอ้ขอขานะครับอ้าวมาเบิงจากใหญ่ๆมาเบิงน้อยๆบานนี่นะครับแม่ท้องคือกัน
ยืนได้ดีลูกยืนได้ดี ค่ะ แม่ท้องค่ะ นมไข่ล่ะลงนุ่มลงแล้ว
จักบาทแล้วมั้ย
39,000 บาทต่อรองได้ค่ะ
ประกันท้อง
ประกันท้องค่ะส่งฟรี100 กิโลคือกัน
ท้องจักเดือน
นี่ค่ะท้องก็พอนี่
อ้าวเบิ่งตามใบเลยเนาะ ใส่กับพอ
ว่ามัน 8 เดือนอยู่
พริกแดง SK Bravo 581กับนุชคอด31ธันวาคมนี่7เดือนเต็ม
ค่ะ
งัว7เดือนเต็มพี่น้องประกันท้องนะครับ 7เดือนเต็มงัวสาวหรืองัว
ค่ะ
ลูกหนึ่ง
งัวลูกสองค่ะ
ลูกสองอ๋อคันว่าท้อง7เดือน
<chuckles>
ท้อง7เดือน
แต่ว่านมเพิ่นลงไวๆ
คือลงเลย
ค่ะ
นมลงเลยเด้พี่น้องเป็นไทยน้อยเนาะแม่นบ่
ค่ะไทยอันนี้เฮานี่ล่ะไทยกลางค่ะ
ไทยกลางไทยกลาง ไทยกลางบามันนะครับสูงเท่าใดนี่135ถึงบ่
135บวกลบนี่ล่ะค่ะ
135บวกลบนั่นพี่น้องนี่ก็ย่านหมอคือกันนี่ก็ได้หูใบบักมีคลิปหูดำหลังหูดำแข้งขาสมส่วนครับคอขาดำข้อสร้างงามขวัญจมองนางทับสไตล์ไทยกลางนะครับสูง 135บวกลบโค่นหางใหญ่เป็นลันเป็นลันเลยพี่น้องเครื่องดำนมเริ่มลงเลยพี่น้องงวด7 เดือนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผ่านกันเป็นลำปีแล้วเนาะ หายสนิทแล้ว
ค่ะหายแล้วล่ะมั้งค่ะ
หรือเป็นห้อยซื่อๆเป็นห้อยซื่อๆเนาะ
แต่ว่ามันบ่แม่นเด้ค่ะบ่แม่นบ่แม่นคันเป็นลำปีบ่แม่นแนวนี้บ่แม่นลำปีค่ะ
บ่แม่นหมอเนาะ บ่แม่น คือ มีตุ่มเดียวน่ะนะคันสิว่าลำปี
อันสงสัยเพิ่นไปอั่นสิแม่นอั่นไปหาหยังนั่นล่ะ
ไปหา
มันก็เลยอันนี้
ไปหาซื่อๆพี่น้องแต่ว่าประเภท
ถูกน้ำมักจักถูกหยังนี่ล่ะค่ะ
ห้นนะครับบ่มีลำปีพี่น้องพ่วงหางยาวสลวยสวยเก๋เลยว่ามันใส่ครีมหนวดมานะครับเนาะ
ค่ะ
ฉีดบางกระชับดีนมซีบ่มีติ่งเนาะ
ค่ะ
บ่มีติ่งถือว่าเป็นบามันไทยกลางน้อยๆงามๆอีกตัวนึงครับพี่น้องโอ้หน้าตาเพิ่นคือเขียนมาคมเด้อ
ค่ะ <chuckles> ให้ลูกงามเด้อค่ะ นี่เลี้ยงโตดีพร้อมบ่จ่อยจักเที่ย
แม่สุดยอดเลยเห็นลูกเพิ่นอยู่แม่นบ่
เห็นค่ะเพิ่นสิเอาไว้ถ้าขุนเพิ่นเอางัวน้อยขุนขายแม่มันออก
โอ้เป็นแนวนั้น
ค่ะ
นะครับขายแม่ออกใส่กับพอพริกแดง SK581 ครับพี่น้องถือว่าโอเคเลยครับพี่น้องแบรนด์นี้39,000
ค่ะ39,000ต่อรองได้ค่ะ
ประกันทอง
ประกันท้องค่ะ
7 เดือนร่วมส่งแล้ว
ร่วมส่งค่ะ
ส่งฟรีให้อีก100โล
ค่ะ
โอ้สูง135บวกลบพี่น้องถือว่าโอเคเลยสำหรับแม่นี้ครับอ้าวเดี๋ยวเบิ่งอีกชัดๆนิดนึงเศร้ายางหรอบ่แม่บ่ต้องย่านเด้อแม่เด้อ คลิปหูดำนะครับหูดำอายไลเนอร์ขอบตางามนะครับขวัญอยู่มองนางทับพอดีพอดีตะนอกตรงกลางขาหนาตามสไตล์ไทยกลางบามันครับนุ่มซีบ่มีติงเนาะครับเนาะแข้งขาถือว่าสมส่วนกีบงามกระทู้ขากระชับดีนะครับเลี้ยงโตดีกินเก่งได้แม่แบบนี้เพราะว่า อ้วนอุปุเลยพี่น้องท้ายเบิ่งท้ายเพิ่นเดี๋ยวบ่าวจูนพาพี่พาน้องย่างเบิ่งท้ายงัวเครื่องดำโค่นหางกลมพ่วงหางยาวเลยสำหรับแม่นี้นะครับ 39,000 บาทประกันทอง7เดือนส่งฟรี100โล
ค่ะ
ประกันตำหนิให้พร้อม
ค่ะ ประกันทกถอนให้15มื้อค่ะ
15 มือ
อัน
แดง
หางเพิ่นอยากอันการเด้อค่ะ หางเพิ่น
อ๋อโค่นหาง
แม่นค่ะบ่ให้ดอกบ่ดอก แต่ว่าหางการน้อยเดียว แต่ว่าบ่มีว่าส่งลูกบ่ผลบ่ส่งผลกระทบนะค่ะ
การ เป็นหางการตรงโค่นหางเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โค่นหางซื่อๆนะครับ ก็บ่แม่นหางดอกเด้พี่น้อง
บ่แม่นหางดอกค่ะ มันการซื่อๆ
มันการของ
ให้ลูกมาก็หางพวงหางดำคือเก่าค่ะบ่เป็นหยัง
ลูกงามคือเก่า
ลูกงามคือเก่าค่ะ แดงจึ่งครึ่งเลย บ่ต้องห่วง
บ่ต้องห่วงนะครับใส่พอพริกแดงเข้าไปแห้งสีแดงเก่าๆเนาะสำหรับแม่นี่39,000พี่น้องราคาห้องหูใบบักมี่นะครับซ้ำฟ้ามือโอ้หน้าตาดีนะครับหน้าสวยอายไลเนอร์เพิ่นเขียนมาเต็มเลยพี่น้องมัดคาร่าก็เขียนมาเต็มครับหน้าตาตาเพิ่นโฉบเฉี่ยวดีเนาะนะครับหู้นะครับจับได้บายได้งัวสด
ค่ะ ค่ะ ฮู้ค่ะ จูงไปไสก็ได้
งัวสดดีเนาะ
ค่ะ
งัวลูกแรก
ลูกสองค่ะ
ลูกสองในท้องนะครับลูกแรกผ่านไปแล้วสดดีครับพี่น้องงัวแม่นี่ถือว่าโอเค135ยอด135ยังนะครับ130 บวกไปหา135เนาะประมาณนั้นนะครับ39,000
แม่นค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
บาทนี่คือต้นโตของเพิ่นกับพี่น้องพี่น้องท่านใดสนใจมักงัวน้ำน้องนิดก็สามารถโทรมาหาน้องนิดได้เบอร์โทรเบอร์หยังน้องนิด
063-890-6653
ครับ เซฟแล้วคือไลน์เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ Facebook นะครับนิตยาปาลบตัวนี้ที่บ่าวจูนขึ้นให้พี่ให้น้องเบิ่งครับติดต่อได้ทุกช่องทางครับพี่น้องงัวงามๆราคาถูกๆครับหรือสิมาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับที่พิกัดบ้านนาแต่ตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องแม่นี่
ค่ะ
39,000 บาทสูง130 บวกนะครับเนาะประกันทอง7 เดือนก็พอ581บาโวพอพริกแดงนะครับตัวผู้ตัวแม่บ่ว่าในท้อง
ค่ะ <chuckles>
<laughs> แต่ว่าแม่เพิ่นนี่ตัวแม่แน่นอนครับพี่น้องไทยกลางบามันงามๆนะครับเนาะประกันตอนนี้ให้เนาะครับเนาะแล้วก็แม่นี่พี่น้องบ่าวจูนพาพี่น้องย่างกลับไปเบิ่งอีกรอบนึงนะครับเนาะเอาให้ชัดๆเลยสำหรับแม่นี่นะครับสูงลง145บวกลบครับพี่น้องเศร้าหุ่นแล้วเห็นบ่
ค่ะ
ยืนงามหน้าสวยนอกหน้า โหนกหน้าดีเพิ่นเป็นบามันแล้วพี่น้องหูงามครับเครื่องดำ 69,000บ่ฮะ
ค่ะ 69,000 บาทต่อรองได้ค่ะ
69,000 บาท ราคาห้องต่อรองได้ส่งฟรี100 โลประกันทองใกล้คลอด
ค่ะใกล้คลอด
เพราะว่า คลอด14 พฤศจิกายนที่จะฮอดนี้ครับพี่น้องเครื่องดำโบเต็มพิกัดประกันทกประกันถอนให้ครับพี่น้องโทรมาต่อรองได้กับน้องนิดเนาะครับเนาะมักน้ำก็โทรมานะครับบ่มักน้ำอยากได้ยินเสียงน้องนิดก็โทรมา
ค่ะ ค่ะ
ตามเบอร์โทรที่ให้ไปส่งให้ถึงทีหรือว่ามีออเดอร์งัวอยากได้งัวแบบใดก็โทรมา
<chuckles> ค่ะ
สิพยายามหาให้เนาะสิพยายามหาให้แบ่งพี่แบ่งน้องนะครับถ้าพี่น้องบ่มีเวลาไปหางัวก็โทรมาหาน้องนิดเอาเด้อครับเด้อหรือสิติดตามบ่าวจูนก็ได้ครับขอบคุณน้องนิดครับมื้อนี้ที่ครับให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามๆนำมื้อนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน
ค่ะ
ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องไปด้วยถ่ายงัวงามๆกับน้องนิดผู้งามๆสวัสดีครับน้องนิด
<chuckles> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ